คุณหรือเปล่าครับ ที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการบริหารเวลา ไม่มีเวลาเลย ไม่มีเวลาพอที่จะทำอะไรบางอย่าง และแน่นอนว่ารู้สึกกังวลใจรู้สึกเครียด และนี่คือ สิบห้า เทคนิคที่ทำให้คุณบริหารเวลาขั้นเทพ มาฟังกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งครับ ก่อนที่คุณจะบริหารเวลาเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณเนี่ยหมดเวลาไปกับอะไรกันแน่ กิจกรรมอะไรที่คุณจะต้องลดทอนออกไป สิ่งสำคัญนะครับ เราไม่สามารถทำทุกงานได้พร้อมๆกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีเพียงงานสำคัญที่สุด แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ จงถามตัวเองว่ามีกิจกรรมอะไรในตอนนี้ ที่คุณสามารถตัดทอนออก แล้วก็ไม่มีผลกระทบกับรายได้ ยิ่งตัดออกได้ยิ่งดี สิ่งสำคัญคือจงตัดกิจกรรมที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นออกไป หรือว่าไม่ได้ส่งเสริมหรือว่าสร้างรายได้เพิ่มให้กับคุณ จงตัดสินใจเลือก และนี่คือส่วนที่ยากที่สุดครับ ข้อที่สองครับ หลังจากที่เราเนี่ยตัดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นออกแล้ว คราวนี้มาพิจารณาดูว่ามีกิจกรรมอะไรเนี่ยที่มันสามารถที่จะให้ผลลัพธ์หรือว่ารายได้ดีกับเรา หรือว่าดีต่อใจก็ได้ครับ หรืออาจจะเป็นการส่งเสริมให้เราเนี่ยพัฒนาและเติบโต มันมีกิจกรรมอะไรครับ ลองสำรวจตัวเองดูตอนนี้ ถ้าไม่มีก็ถามตัวเองว่าฉันต้องเพิ่มกิจกรรมอะไร ที่จะทำให้ฉันเนี่ยถูกส่งเสริมไปสู่เป้าหมายที่ฉันต้องการ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่แล้ว ก็แค่พัฒนารูปแบบนั้น กิจกรรมนั้นให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่สาม การที่คุณรู้และเข้าใจว่าคุณจะต้องใช้เวลากับกิจกรรมอะไร อย่างไร อะไรเพิ่มอะไรลดลง จะช่วยคุณหาโอกาสในการเพิ่มเวลา เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์ คนส่วนมากมีเวลาเท่ากัน แต่ว่าใช้คุณค่าและประโยชน์ไม่เท่ากัน ข้อสี่ เวลาทำงานก็คือทำงาน เวลาเล่นก็คือเล่น เพราะฉะนั้นจงเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกกิจกรรมที่คุณทำ ไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างพร้อมๆกัน ข้อที่ห้า มีสมุดบันทึกตารางเวลาของคุณ มี action plan ที่ชัดเจนว่า วันนี้ทั้งวันเนี่ยต้องทำกิจกรรมอะไร ใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่ และมันส่งเสริมให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายไหม เพียงแค่คุณโฟกัสไปที่การจัดการเวลา คุณจะเริ่มคิดได้เองครับว่า เวลาทุกนาทีเนี่ยคือสิ่งที่มีคุณค่า และมันก็หมดไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการจดบันทึกในเรื่องของกิจกรรม และเวลาที่ใช้แต่ละกิจกรรม จะทำให้คุณรับรู้ถึงการใช้เวลาของคุณ แล้วสิ้นวันเนี่ยคุณก็ติ๊กถูกครับว่าคุณเนี่ยได้ทำกี่กิจกรรมไปแล้ว ทำครบหรือเปล่า จากนั้นก็แค่ feedback ก่อนนอนว่า คุณเนี่ยต้องเพิ่มและตัดทอนกิจกรรมอะไร ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถมีประสิทธิภาพในเรื่องของการบริหารเวลา ข้อที่หก ทำ to do list list รายการสิ่งที่คุณต้องทำลงไป ให้คุณเขียนงานที่คุณต้องทำลงไป แล้วก็ใส่เป้าหมายและภารกิจว่า ในเดือนนั้นในสัปดาห์นั้น คุณต้องการเป้าหมายอะไรลงไป ข้อที่เจ็ด ทำ not to do list ก็คือ list รายการสิ่งที่คุณเนี่ยเอาไว้ก่อนได้ หรือว่าเดือนหน้าค่อยทำ สัปดาห์หน้าค่อยทำ หรืออะไรที่คุณเนี่ยจะยังไม่ทำ ควร list ออกมาด้วยนะครับ คนส่วนมากทำแต่ to do list ครับ แต่ว่ามันมีสิ่งในใจที่เราอยากจะทำ ลองทำเป็น not to do list นะครับ ก็คือถ้าคุณทำ to do list จบเนี่ย ค่อยมาทำ not to do list ก็ได้ครับ ข้อที่แปด คุณจะต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจน ในสมุดตารางเวลาของคุณ แม้แต่ละวันคุณจะต้องรู้ว่ามีกิจกรรมอะไร และระบุเวลาอย่างชัดเจน ทุกกิจกรรมจะต้องมีกำหนดระยะเวลา เพื่อให้คุณได้พอรู้คร่าวๆว่า โอเค ฉันจะต้องไลฟ์สดตอนเช้า ฉันจะต้องอ่านหนังสือตอนเช้า หรือว่าฉันจะต้องออกกำลังกายตอนไหน ฉันจะต้องทำงานตอนไหน เป็นต้น และทุกกิจกรรมเนี่ยจะต้องมีโอกาสทำได้จริง ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องใส่ครับ และสิ่งสำคัญก็คือ ทุกกิจกรรมจะต้องมุ่งไปที่ พาคุณเข้าใกล้เป้าหมายไม่ใช่ พาคุณออกห่างจากเป้าหมาย ข้อที่เก้า ในแต่ละกิจกรรมของคุณเนี่ยอาจจะมีทุกอย่างที่คุณอยากจะทำ แต่ว่าคุณจะเรียงลำดับความสำคัญครับว่า กิจกรรมอะไรเนี่ยสำคัญที่สุด กิจกรรมอะไรเร่งด่วน กิจกรรมอะไรที่ยากที่สุด กิจกรรมอะไรที่เอาไว้ก่อนได้ สิ่งสำคัญของการบริหารเวลาขั้นเทพก็คือ จะต้องจัดลำดับความสำคัญครับว่า งานอะไรสำคัญและเร่งด่วน ให้ทำอันนั้นก่อน จากนั้นเนี่ยถ้าทำงานนั้นจบก่อน ก็ค่อยมาทำงานอื่นๆต่อไปครับ ข้อที่สิบ หากคุณจัดเวลาให้กับตัวเองแล้ว แต่ว่าคุณไม่มีความสมดุลในการใช้ชีวิต คุณก็จะไม่มีความสุขในการจัดการเวลาครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากก็จะไม่อยากใช้เวลาให้มันดีที่สุด สิ่งสำคัญคือควรจัดเวลาให้ตัวเองเนี่ย มีเวลาในเรื่องการงาน มีเวลาให้ครอบครัว มีเวลาของสุขภาพ มีเวลาของการเที่ยวและพักผ่อน มีเวลาของการสงบจิตในจิตใจของคุณ เช่น นั่งสมาธิ ไปเที่ยวซะบ้าง กินของอร่อยซะบ้าง พอถึงเวลางานก็ทำงานให้เต็มที่ จัดเวลาทุกด้านของชีวิตให้สมดุลด้วยนะครับ ข้อสิบเอ็ด เวลาที่คุณจะจัดเวลาเนี่ยอาจจะจัดในหนึ่งอาทิตย์ล่วงหน้า หรือว่าอาจจะจัดก่อนนอนก็ได้นะครับ บางคนเนี่ยถ้าสะดวกหน่อยมีเวลาหน่อย ก็จัดไปเลยครับล่วงหน้าว่า เจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยฉันจะทำกิจกรรมอะไร ถ้าคุณสามารถทำได้นะ ถ้าทำไม่ได้ก็ทำก่อนนอนก็ได้ครับ แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยทบทวนว่าแผนที่เราวางไว้เมื่อคืนเนี่ยมันคืออะไร คือตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยจะทบทวนก่อน ก่อนนอนเนี่ยก็จะต้องทบทวนว่ามีแผนอะไรที่ต้องทำวันพรุ่งนี้ คุณจะทำอย่างนี้เป็นประจำ และจะทำให้คุณเนี่ยไม่พลาดงานสำคัญเลยครับ ข้อสิบสอง ถ้าจะทำอะไรให้ทำทันที เพราะว่าไม่งั้นคุณก็จะเสียเวลา ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณอยากจะทำให้ตัดสินใจว่าฉันจะทำทันที เช่น คุณตั้งนาฬิกาปลุกเจ็ดโมงเช้า คุณก็จะตื่นทันที ไม่ใช่ว่าบิดตัวไปมา เพราะมันก็จะเสียเวลาเพิ่มอีก สิบถึงยี่สิบ นาที ลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณเนี่ยตั้งเวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วตื่นทันที คุณจะไม่เสียเวลาเพิ่มเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งเวลาไว้แล้วคุณเนี่ยมีขี้เกียจไปมา คุณจะเสียเวลาเพิ่มสิบนาทีทุกๆวัน คำนวณแล้วในหนึ่งปีเนี่ยคุณจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ ข้อ สิบสาม ในการที่เราเนี่ยอยากจะจัดการเวลาให้ดี มันจำเป็นต้องใช้พลังงานครับ คุณจะต้องจับคู่ระหว่างเวลาที่คุณมีอยู่ ให้เข้ากับพลังงานที่คุณมีอยู่ด้วย และสิ่งสำคัญคือ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อที่คุณจะมี energy มีพลังงานที่ดีในแต่ละวัน คนส่วนมากเนี่ยเวลาที่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ถึงเวลานอนไม่นอน ถึงเวลาตื่นไม่ตื่น จะทำให้คุณอ่อนล้าร่างกายครับ สุดท้ายเนี่ยคุณก็ไม่อยากจะสดชื่นเลย สุดท้ายเนี่ยสมมติว่าถ้าคุณนอนดึกมากๆ ตื่นเช้าเนี่ยอยากจะตื่นไหมครับ คำตอบก็คือไม่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้อง balance กับการใช้ชีวิต การจัดพลังงาน แล้วก็การจัดเวลาของคุณด้วยนะครับ ข้อ สิบสี่ จงสร้างเวลาให้มากที่สุดในแต่ละวัน เวลาว่างของคุณเนี่ยอาจจะไถฟีดข่าวเล่นก็ได้ ไถโซเชียลมีเดียเล่นก็ได้ครับ แต่ทุกครั้งเนี่ยคุณจะฝึกนิสัยว่าเวลาว่างของคุณหรือช่องว่างของเวลา คุณอาจจะเสพ podcast หรือว่าฟังบทความดีๆ อ่านบทความดีๆก็ได้ครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นช่องว่างของความคิดสร้างสรรค์ ให้ฝึกนิสัยนี้ลงไป ให้มันกลายเป็นนิสัยธรรมชาติว่าทุกครั้งที่ฉันว่าง ฉันเสพสิ่งที่เป็นบวก สิ่งที่คุณ input เข้าไปจะกลายเป็น output ครับ เพราะฉะนั้นจงสร้างเวลาของคุณ แม้จะมีช่องว่างเล็กๆ เช่น ห้า นาที สิบ นาที ก็สามารถทำให้คุณเนี่ยพัฒนาตัวเองได้ครับ ข้อ สิบห้า เวลาที่เราจะฝึกบริหารเวลาเนี่ยอาจจะเริ่มจากกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนครับ เช่น วันละสามกิจกรรม แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ใช้เวลาน้อยที่สุดครับ ลองฝึกให้ตัวเองเนี่ยคุ้นชินกับการทำกิจกรรมให้จบก่อน อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งถึงสาม กิจกรรมก็พอ และใช้เวลาน้อยที่สุดเพราะว่าสมองของเราเนี่ยไม่ชอบสูญเสียพลังงานครับ ถ้าเกิดว่าเราจะฝึกให้เราเนี่ยบริหารเวลาขั้นเทพเนี่ย บางครั้งเนี่ยจิตใต้สำนึกมันไม่ยอมครับ เพราะว่ามันเคยชินกับนิสัยเดิมๆยังไงล่ะ คุณอาจจะเริ่มจากเช่น อ่านหนังสือวันละสองนาที ออกกำลังกายสักสิบนาทีเป็นต้น ไม่ต้องทำอะไรหนักเกินไปครับ ทำอย่างนี้ให้คุณชินก่อนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ แล้วคุณค่อยปรับเพิ่มปริมาณเวลา ค่อยปรับเพิ่มปริมาณกิจกรรมก็ได้นะครับ สิ่งสำคัญในการฝึกนิสัยการบริหารเวลาคือ ฝึกให้ตัวเองเคยชินจากนิสัยเล็กๆก่อนครับ เมื่อคุณรู้เคล็ดลับนี้แล้วนะครับว่าสมองไม่ชอบใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นในการที่คุณจะบริหารเวลาแล้วก็บอกให้ตัวเองเนี่ยลงมือทำมีนิสัยที่มีวินัย ต้องเริ่มจากเล็กๆ วินัยน้อยๆครับ พอจุดสตาร์ทของคุณคือการเริ่มต้นทำจากนิสัยเล็กๆ วินัยเล็กๆ กิจกรรมเล็กๆ ใช้เวลาน้อยๆ เมื่อคุณทำจบแล้วนะครับ ให้ celebrate ด้วย ก็คือการชื่นชมตัวเองครับ เช่น โอปป้า เธอเยี่ยมมาก เธอทำกิจกรรมนี้จบ สาม กิจกรรมแล้ว ให้ชมตัวเองเข้าไปครับ อย่างน้อย สิบเจ็ด วินาที เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยจะเรียนรู้ในเรื่องของความสำเร็จจากคุณ ความสำเร็จเนี่ยก็เหมือนกล้ามเนื้อครับ ถ้าเกิดว่าคุณฝึกบ่อยๆเนี่ยมันก็จะจำเอาไว้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำกิจกรรมจบเนี่ยตอนสิ้นวันให้คุณขอบคุณตัวเอง ชื่นชมตัวเองครับ รวมถึงเอาปากกาติ๊กถูกไว้ด้วย แล้วพอคุณทำเป็นรูปแบบ ค่อยๆเพิ่มปริมาณได้นะครับ และนี่ก็เป็น สิบห้า เทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพที่คุณนำไปใช้ได้เลยครับ ใครใช้ได้ผลดีอย่างไรก็ลองมาแชร์กันดูนะครับ ทุกอย่างเนี่ย flexible แล้วก็ยืดหยุ่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำสองกิจกรรม สิบ กิจกรรม ก็สามารถ list ได้เลย สำคัญคือไม่ควรทำให้ตัวเองเนี่ยอึดอัดจนเกินไป แล้วก็จงรู้สึกดีกับตัวเองที่ทำมัน เริ่มจากเล็กๆน้อยๆไปกลางแล้วก็ไปใหญ่นะครับ พี่ๆทุกคนทำได้ครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ